สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ระดับชั้นป .สี่ นะคะ พบกับคุณครูอ้อมนะคะ เด็กๆ ครั้งที่แล้วเราทบทวนบทเรียนกันไปแล้ว วันนี้เราก็จะเข้าสู่บทเรียนในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน่วยที่หนึ่งของนักเรียนนะคะ อ่า นะคะ เปิดไปพร้อมกันเลย อ่า หน่วยที่หนึ่งของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่หกนะคะ อยู่ในหน้าที่หก อ่า เดี๋ยวเรามาอ่าน ผัง ความคิดรอบๆพร้อมกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ในฐานะที่เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนค่ะ อ่า สำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชนนะคะ ก็จะมีเนื้อหาย่อยอยู่ด้วยกันสามเนื้อหานะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะคะ สอง การเข้าร่วมกิจกรรมในประชาธิปไตยในของชุมชน สาม แนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในผัง Mind Mapping นะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ซึ่งเรายังไม่เรียนในชั่วโมงนี้นะคะ อ่า ดูเรื่องต่อไปเลยค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ คุณครูจะขอเข้าสู่ หน่วยที่หนึ่งในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูสไลด์โชว์กันเลยค่ะ อ่า สไลด์โชว์แรกนะคะ ก็คือหนึ่ง การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในชุมชนมีด้วยกันสองวิธีนะคะ มีด้วยกันสองวิธีก็คืออะไรบ้าง นั่นก็คือ ประชาธิปไตยในวิถีชีวิตและประชาธิปไตยในวิถีการเมืองนะคะ นักเรียนดูหนังสือหน้าที่เจ็ดแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ความหมายของประชาธิปไตยในวิถีชีวิตคืออะไร วิถีชีวิตหมายถึงการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่น หนูมีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ มีเหตุผล การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ และเคารพ รักษาสิทธิและเสรีภาพของตนเอง รวมไปถึงผู้อื่นนะคะ ส่วนคำว่าประชาธิปไตยในวิถีทางการเมืองนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีทางการเมือง เช่น การไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง การไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้ง อ่า อันนี้ถือว่าเป็นวิถีทางการเมืองนะคะ อ่า สไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไปเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ในหน้าที่ แปด นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือและอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะคะ คุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีก็จะมีหนึ่งกฎของคารวธรรม สอง สามัคคีธรรม และสามปัญญาธรรมนะคะ ปัญญา อ่า กฎของคารวธรรมคุณครูจะยกตัวอย่างการเคารพ การทำความเคารพนะคะ ซึ่งกันและกันของบุคคลที่มีที่อยู่ในสังคมเดียวกันนะคะ เช่น การเคารพและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การเคารพพ่อแม่ ครูอาจารย์ การเคารพกฎระเบียบของสังคมนะคะ ส่วนข้อที่สอง สามัคคีธรรม สามัคคีธรรมคืออะไร สามัคคีธรรมคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเสียสละและร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ สาม ปัญญาธรรม ปัญญาธรรมคืออะไร คือการขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ และแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ต่อไป ดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ การเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชน อ่า เป็นยังไง การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนนะคะ การเข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตยของชุมชนนะคะ จะมีด้วยกันหลายวิธีเลยนะคะ ในที่นี้เช่น นักเรียนไปร่วมกิจกรรมปลูกป่านะคะ หรือนักเรียนไปร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชนนะคะ อ่า ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่ในอนาคตนักเรียนอาจจะต้องไปเข้าร่วมนะคะ เช่นการไป รณรงค์การเลือกตั้ง อ่า ให้ประชาชนที่มีสิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะคะ หยุดการต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ได้นะคะ ส่วน หนึ่งจุดสาม เป็นแนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ แนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนั้นมีด้วยกันหลายแนวทางนะคะ คุณครูขออธิบายดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติตนตามกฎหมายและระเบียบของชุมชน สอง อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของชุมชน อ่านะคะดูสไลด์ตามกันเลย ข้อที่สามดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนะคะสี่พัฒนาชุมชน และข้อสุดท้ายดูแลโบราณสถานและโบราณวัตถุในชุมชนของเรานะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่ทันหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนสอบถามคุณครูได้นะคะ ผ่านครูประจำชั้นก็ได้นะคะอ่าเรามาดูคลิปต่อไปกันเลย ภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด วิชาสังคมศึกษานะคะ หน้า เจ็ด แปด เก้า และ สิบ นะคะ อีกครั้งหนึ่งภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษานะคะ หน้า เจ็ด แปด เก้า และ สิบ นะคะ ยังไงให้นักเรียนทำการบ้านให้เสร็จแล้วส่งมาในไลน์ห้องส่งงานของนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ